บางคนมาถามพระอาจารย์โยมเป็นอะไรไม่รู้ โยมเป็นอะไรไม่รู้ บางคนยังบอกนะว่า โยมกลัวท่านนะไม่รู้กลัวอะไรนะ โยมกลัวกลัวไม่รู้กลัวอะไร กลัวอะไรไม่รู้ท่านไม่รู้กลัวอะไรกลัวอะไรไม่รู้ท่านไม่รู้กลัวอะไร กลัวอะไรไม่รู้ไม่รู้กลัวอะไรคำตอบอยู่ที่คำถามนะ คำตอบอยู่ที่คำถามกลัวอะไรไม่รู้ไม่รู้กลัวอะไรเพราะไม่รู้จึงกลัว ถ้ารู้จะไม่กลัวถ้ารู้จริงเห็นแจ้ง แจ่มแจ้งยังกับอยู่ในฝ่ามืออย่างเงี้ยมันจะกลัวไหมทุกอย่างนะ เพราะไม่รู้นะจึงกลัวเขาจึงถามว่ากลัวอะไรไม่รู้ไม่รู้กลัวอะไรถูกนะถูก กลัวอะไรไม่รู้ไม่รู้กลัวอะไรเพราะไม่รู้จึงกลัว เพราะมีความไม่รู้
Ja, onwetendheid is de oorzaak.
เพราะมีความไม่รู้จึงหลงปรุงแต่งเป็นสังขาร
Van jouw lijf, van het lijf.
ความไม่รู้ท่านเรียกว่าอวิชชามีความไม่รู้ก็เลยปรุงแต่ง เห็นมืดๆตะคุ่มตะคุ่มเอ้ยผีหรือเปล่าใช่ไหมเอ้ยโจรหรือเปล่าเอ้ยสัตว์ร้ายหรือเปล่าหรืองูหรือเปล่าหรือเสือหรือเปล่าเพราะมันมืดไงมันไม่เห็นไง มีอวิชชาก็หลงปรุงว่าจะเป็นนั่นเป็นนี่ปรุงเสร็จก็มาหลอกตัวเองให้เกิดความกลัวเพราะไม่รู้ปรุงเสร็จก็กลัว หลอกตัวเองอ่ะ ขนาดไหนคนเราเนี่ย สามารถที่ปรุงแล้วก็มาหลอกจิตตัวเองได้เนี่ยสังขารก็เป็นการปรุงแบบมีกระบวนการมาจากอวิชชา ทุกอย่างต้องพิสูจน์ไงมันคืออะไรก็เดินเข้าไปหาใช่ไหมผีหรือไม่ผีก็เดินเข้าไป เดินเข้าไป ดูก่อนน้องหญิงเธอเป็นใครใช่ไหม เนี่ย <laughs> ผีมาขา บอกไม่ได้มากขามีแค่สองขา พูดผิดแล้วอะไรเงี้ย คัดตัดใหม่บทนี้เลยไม่ได้มากขามีแค่สองขา